ย้อนไปเมื่อหลายปีที่แล้ว ในสมัยที่คุณรุ่งยังเป็นเด็ก ตอนนั้นเธอเรียนอยู่ชั้นป สี่ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญ ในตอนนั้นคุณรุ่งกับเพื่อนๆประมาณห้าคน ได้พากันไปเล่นซ่อนแอบกันในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องเดียวแต่เป็นห้องที่กว้าง ซึ่งในห้องนั้นก็ถูกแบ่งย่อยออกเป็นสองห้อง เป็นห้องพยาบาลห้องหนึ่ง และห้องสมุดห้องหนึ่ง โดยใช้ชั้นวางหนังสือทำเป็นที่กั้นระหว่างห้องพยาบาลกับห้องสมุด และก่อนจะเล่น เพื่อนของคุณรุ่งก็ได้กำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่า ให้ผู้เล่นที่เป็นคนซ่อนแอบ จะให้ซ่อนแอบในห้องพยาบาลกับห้องสมุดเท่านั้น ห้ามออกนอกเขตที่ตั้งเด็ดขาด ใครออกนอกเขตถือว่าเป็นผู้แพ้ ต้องเลิกเล่นและไม่ต้องมาเล่นกับเพื่อนๆของเธออีก เข้าใจกันแล้วนะพวกเธอ มีใครไม่เข้าใจไหม งั้นสรุปว่าทุกคนเข้าใจกฎแล้วนะ เริ่มเล่นกันได้ โอ้น้อยออก อ้าว สรุปว่าแนนเป็นคนหา ส่วนพวกเราสี่คนจะเป็นคนซ่อน เริ่มกันได้แล้วไปเร็ว ซึ่งแนนก็เป็นนามสมมุติ ในขณะนั้น แนนก็ปิดตานับหนึ่งถึงสิบ แปด เก้า สิบ จะหาแล้วนะ หลังจากนั้นแนนก็เริ่มตามหาเพื่อนๆที่เป็นคนซ่อน พวกเธอทั้งห้าคนก็เล่นซ่อนแอบกันแบบนี้ ซึ่งรอบที่หนึ่งรอบที่สอง พวกเธอก็เล่นกันตามปกติ จนกระทั่งรอบที่สาม คุณรุ่งก็ได้ไปซ่อนแอบอยู่ที่ชั้นวางหนังสือ และเพื่อนคนที่หาก็เป็นคนเจอคุณรุ่งเป็นคนแรก เธอแอบอยู่ตรงนั้น เราจับเธอได้แล้วรุ่ง ออกมาซะดีๆ จับเราเป็นคนแรกซะด้วย รอบต่อไปก็เป็นเราสินะที่เป็นคนค้นหาต่อ จากนั้นก็หาต่อไปเรื่อยๆ จนเกือบจะครบ แต่มีน้องคนหนึ่งชื่ออ๋อม ที่หาไม่เจอ หาอยู่นานก็ไม่เจอ และทันใดนั้นคุณครูก็เดินผ่านมา พวกเธอทำอะไรกัน ทำไมมาเล่นตรงนี้ล่ะ มารบกวนเขาทำไม ทันทีที่ได้ยินครูพูดแบบนั้น คุณรุ่งก็แอบคิดในใจว่า เอ๊ะ ทำไมครูถึงพูดแบบนี้นะ ครูพูดเหมือนกับรู้อะไรบางอย่าง นี่นักเรียนกลับบ้านกันได้แล้ว จากนั้นครูก็เดินจากไป ออกมาเถอะอ๋อม พวกเราจะเลิกเล่นแล้ว คุณรุ่งและเพื่อนๆเรียกหาอยู่นาน แต่ก็ยังไม่ออกมา นี่เธอ ทำไมอ๋อมไม่ออกมา หรือว่าอ๋อมจะไม่อยู่ในห้องนี้ รอบที่หนึ่งรอบที่สอง อ๋อมก็ไม่ได้ออกนอกเขตนี่ รอบนี้ก็คงไม่ออกนอกเขตหรอกนะ เดี๋ยวลองหากันให้ดีๆอีกที และทันใดนั้นพวกเธอก็เหลือบไปเห็นเก้าอี้ตัวหนึ่ง ที่ตั้งอยู่กลางห้องพยาบาล มีผ้าคลุมเอาไว้ และดูเหมือนว่าจะไม่มีใครนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนั้น แต่ที่ขาเก้าอี้ตัวนั้น คือเท้าของใครที่โผล่ออกมา แล้วใครจะเป็นคนไปเปิดผ้าล่ะ เราไม่เปิดนะ เราไม่กล้า เราก็ด้วย เราไม่กล้า ทั้งสี่คนกำลังเกี่ยงกันไปเปิดผ้า แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปเปิดผ้าออกจากเก้าอี้ตัวนั้น และในตอนนั้นคุณรุ่งก็ได้ตัดสินใจวิ่งไปหาคุณครูอีกรอบ และเมื่อไปถึงคุณรุ่งก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับคุณครูฟัง จากนั้นครูก็รีบไปที่ห้องนั้น แล้วจุดธูปบอกกล่าว หลังจากที่ครูบอกกล่าวเสร็จแล้ว อ๋อมก็เดินออกมาจากใต้เตียงห้องพยาบาล ตาแดงก่ำ น่ากลัวมาก และอ๋อมก็มีอาการตัวสั่นๆด้วย จากนั้นอ๋อมก็เล่าให้ฟังว่า เขาได้ยินเสียงที่ทุกคนเรียก และเห็นทุกคนเดินไปเดินมา เห็นหมดทุกเหตุการณ์ แต่อ๋อมออกมาไม่ได้ เหมือนมีใครรั้งเอาไว้อยู่ ไม่ว่าจะพูดหรือเรียกใคร ก็ไม่มีใครได้ยิน และจากนั้นพวกเธอก็กลับบ้านไป และเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ ขอขอบคุณประสบการณ์หลอนๆจากคุณรุ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ